นอนค่ะ ติดเต็มมือเลย เอเล่เลยเอเล่ไม่ออก จะเป็นจีนูนแม่ไข่ สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเข้าโคกเข้าป่าอีกแล้วค่ะพี่น้องวันสงกรานต์เข้าสู่วันที่2แล้วค่ะเนาะ นี่วันที่เท่าใดละอาย
วันที่14ครับ
วันที่14 เมษายน 66มาขุดแมงจีนูนค่ะหมู่ว่านขุดไป ปลานี่บ่ขมพ่อโตปกติปลาก่อน หนาทัดมาที่ไปขุดมา2คลิป2ปลาที่ผ่านมาปลาบ้านมงหมากับปลาฟังบ้านพื้อฟังผุน สิขมเพราะว่ามีต้นผักกระเด้าหลาย สำหรับหมู่ว่านที่ขุดนี่บ่มีโตขมพอโตพี่น้องยิ่งจีนูนคังมีแต่โตมันๆมาขุดกันเลยค่ะพี่น้อง
นะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมอ่ะลุยเลย
พี่นูน
นี่ครับ
แดงใหญ่
ตัวแรกมาแล้วครับ
มัน ยิ่งโตจีนูนคังยิ่งมัน พี่นูนแดง
นี่ครับตัวสอง
พี่น้องเห็นว่าโอ้ยเป็นตะมันเนาะเป็นตะมันอีหลีค่ะพี่น้องเพราะว่ามัน หลายอ่ะมันแบบแสบนำอ่ะ ผู้ใดเดินทางไปเที่ยวก็เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องช่วงสงกรานต์นี้เที่ยวให้สนุกค่ะ อุ้ยหนักนะ
ขับรถก็ระวังเด้อพี่น้องเด้อ ระมัดระวังเอา
นี่แหละมีจีนูนคังจังสี่นี่มีแต่โตมีไข่ค่ะพี่น้องมันแห้งแซ่บ ไหนมีหมูบ่ยังบ่ทันอันนี้ดอก มื้อนี้
ปลานี่บ่ขมครับ
ผม
หลายท่านก็ทักมาส่งให้แน่ส่งให้แน่บ่ได้ขายครับพี่น้องหาไปก็เอาไปกินเองนี่แหละ
เมื่อวานก็ฝากเพื่อน
มันบ่ พอสิได้ขายครับ
แม่ก็ยังบ่ทันหูจังว่าแหละ อุ้ยนั่นมันอีหยังล่ะขี้โกะปลาขี้โกะหน่อยแล่นออก
สังเกตเป็นขวยนั่นนะพี่น้องขี้ดินที่นู่นเพิ่นขุดออกมานะครับ อยู่น้ำโคนต้นไม้
เพราะว่า พี่หน่อยถามว่าแกนบ่ขี้ดินแกนอยู่ มันบ่ค่อยอันนี้ปานใดไหมมันแกนมันก็ มาแล้ว
ได้แล้วครับ นี่
ยังบ่ทันพอขวยหลายโตอยู่
ไปเรื่อยๆครับ
นูนแดง
หูละโตสองโตครับ
นี่
จีนูนแดง
นูนแดง
จีนูนแดงใหญ่
มัน
แซ่บครับรับประกันความแซ่บได้เลยปลานี่
ขุดสองขวยสองหูพร้อมกันเลย นี่ แล้วก็มานี่
นี่ครับ มีแทบทุกต้นนะพี่น้อง นี่ แทบทุกต้นเลยปลานี่ลงทุกต้นครับจีนูน
มัน
นะกินนูนแดงใหญ่ครับ
ของขาวๆอุ้ยนั่นๆๆนี่ยังอีกอยู่
ลุ้นว่ามื้อนี้สิได้ฮูหลายโตบ่
กินเกียน นี่ ว้าวพี่น้อง ชมเพลินๆยาวๆนี่
แนะนำเวลามาขุดนี่คือเอาน้ำใส่กระคุพร้อมเลยพี่น้อง
จะมันสิขี่ออกดีไหม
เพราะว่าให้เพิ่นขี้ออกนำแล้วก็ล้างกลิ่นโตเพิ่นนำกลิ่นโตเพิ่นจั่งสิบ่อับครับ
มันง่าย แม่น นี่อุ้ย
มันดีกว่าเราสิไปฮอดเรือนแล้วเราไปแช่น้ำ
กลัวสิไปแส่โดน
ให้เพิ่นให้ทำความสะอาดตั้งแต่อยู่ป่าไปเลยจั่งซี้นะ ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ เวลาเอาไปเฮ็ดกินก็เด็ดปีกครับเด็ดปีกเด็ดขาออก
แม่นผู้ใดมันก็เด็ดขา
ปีกเด็ดขาออกเวลาเรากินมันจั่งสิแซ่บ
หักไหม นี่อีนู่นอันนี้ก็แสบแสบมันปีกมันมนมน เอาท้องขาวกำลังไข่เพราะว่าจีนู่นกำลังวางไข่ แม่ก็ไข่ออก หักไหมหักไหมเอาบ่ได้
บ่หมดดอกพี่น้องบ่หมดเด้อครับเด้อบ่มีดับกินนู่นนี่
มันก็ได้ไม่สิดับมันสิหาย
หลายครับหลายจั่งซี้ทุกปีครับ เพียงแค่ว่าเวลาขุดน่ะขอให้เราถมก็พอแล้ว
แม่นถมแน่
ครับ
ถมแน่เถาะผู้แน่ขี้ขานถม้
ต องถมครับขอความร่วมมือ บ่แม่นบังคับกันดอกแต่ว่าขอความร่วมมือ
มันบ่ได้ยากเย็นเด้อแค่เคลียร์ขี้ดินถม
แม่น ขุดบ่ต้องฟ้าวว่าบ่สิบ่ได้ส่ำหมู่พี่น้อง แค่เราขุดแล้วเราก็ถมเพราะว่ามันบ่แม่นสร้างมันถมง่ายๆครับเราก็เอาขี้ดินนี่แหละน้อยๆนี่ล่ะถมคืนคือเก่า
แม่นอยู่ นี่
เพราะว่าจีนูนน่ะเพิ่นห่าบางตัวเพิ่นไข่นั่นนะ
ไข่
นี่ไข่แล้วเพิ่นก็สิ
เวลาเขาถมไว้มันจังไข่สิบ่ฟอบ่นี่
ฟักขึ้นมาคือเก่า แม่นครับขอความร่วมมือกันครับบ่หนักหนาครับ บ่พอสิเมื่อยญ้อนนะ
อ๋อ
ได้แล้วครับ
ท่าน
จีนูนแดง
พอหลายๆอยู่ แล้ว
ได้แล้วครับ บ่เลิกครับพี่น้อง ถ้าสิเลิกอีหลีก็สิเป็นรูเก่าครับรูเก่าเราก็สิขุดลงไปประมาณคืบครึ่งจั่งซี้นะถ้าเป็นรูใหม่ๆก็สิขุดลงไปประมาณคืบหนึ่งก็ได้โตแล้วครับ นี่ ถึงดินมันสิแก่มันก็พอเซาะได้ครับ ก็บ่ถือว่าแก่นปานใดดอก
ตื่น ขุดมาผีผัดมาอยู่ทางผีสามโตกองเอาเหาะ
ได้แล้วครับมีแต่ขี้นูนแดงใหญ่เลยพี่น้องนี่ล่ะ
โอ้ย
นี่แซ่บปกติเพิ่นถ้าตามที่ว่าเคยซื้อก็คือ2 โตบาทครับ
นี่ ยังพอควยละสามอยู่ ควยหนึ่งควยสองควยสามอยู่ยังท่าน
มันขวยละโต2โตก็คุ้มอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นขี้นูนแดงใหญ่
เป็นผู้ เคลียร์อยู่
นี่อันนี้ตื้นครับ อยู่ตื้นๆเลยนี่
ใส่ถุงมือแล้วจับยาก กินนู่นมนหน่อย
กินนุ่นมนนี่แซ่บครับ
ทองขาว เน้น
มีแต่ไข่มีแต่มันเลยล่ะแซ่บครับพี่น้อง ดูดออกมาครับ
แต่ ดูดออกมา
ดูดออกมานี่ คันขุดถือโพงเพิ่นสิดูดออกเองดอกพี่น้อง
บ่ใส่ถุงมือก็เจ็บมือ มันแกน
ป่าใดที่มีต้นกระเดาหลาย ป่านั้นมีสิทธิ์กินนูนขมครับ
ขมคักเลยเลยนะ
สังเกตง่ายๆเลย
กับต้นอีหยังอีกย่อปลาบ่ขมขมขม
ต้น แล้วก็ต้นอัน
คือว่าคันสิดับขม
ต้นบักลิ้นฟ้าป่าหมู่นี่
แม่นคันสิดับขมก็คือว่ามีแต่ตำป่น
ประมาณนั้น สังเกตป่านำครับ ป่าใดที่มีต้นขมมันล่ะกินนูนเพิ่นก็สิขมนำเพราะว่า หลักๆแล้วนี่กินนูนนี่เพิ่นมักอีหลีเดะนี่
หากไม้
ยอดไม้ที่ว่ารสชาติขมนี่
ยอดไม้หากไม้
มักอีหลี
ยังไต่
ป่าใดที่บ่มีพวกต้นที่ขมๆจั่งซี้กินนูนสิแซ่บครับ กินนูนแดงใหญ่ครับ มันขวยใหญ่ก็สิมีหลายตัวครับ ขวยใหญ่หูใหญ่ นี่ พอโตแล้วครับพี่น้องกินนูนแดงครับ นี่
นี่ล่ะ เห็นแบบอีกตัวหนึ่ง
นี่ โอ้ย ไข่เด้อพี่น้อง ไข่กับมัน อันเหลืองๆนั่น มาขึ้นมาอีกแล้วครับนี่กินนุ่นมน นี่ครับขุดแป๊บเดียวพี่น้อง ว่างหมากเสียมลงนับเลยหาเทื่อนี่มีสิทธิ์ได้เลยครับ นี่บ่ทันได้ถึงคืบเลยนี่
โอ้
ขุดลึกลงไปอ้าวนั่น
นี่
4 โตแล้วครับหวยนี่
หา
เห็นบ่
ยังอยู่
หากินง่ายครับหันบ่ขี้คร้าน
หก
นี่
หกเจ็ด
เห็นบ่
แปด
นี่ เมื่อวานนี้ได้ไปก็บ่แม่น400กว่าโตอยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่ว่า
ได้อยู่ 400กว่าโตอยู่ครับ
แบ่งให้เพื่อนนะ
แม่นสามารถเป็นรายได้ระยะสั้นๆได้พี่น้อง
มาแต่กรุงเทพ
เป็นฉาบฉวยได้นะ
เก่าแม่นคนมันคนอันนี้แหม
เป็น เขาเอิ้นลำไพพิเศษจั่งซี้นะ
ได้เสริม
ได้ครับได้อยู่
เพิ่นอันนี้บ่ย่านโคกย่านป่าเพิ่นก็มาไต่กลางคืน
แม่นไต่กลางคืนก็ได้คือกันครับแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะ หาหลงป่านะ อันนี้ก็ได้ล่ะเห็นบ่
ลงสองจอก
มึงที่ละนั่นเห็นบ่ครับนั่น
ลงสองจอก
นี่ พู้น ก็มีคนมาหาขุดคือกันพี่น้อง
อะไร
หลายอยู่ครับ อันนี้มีสิทธิ์2โตขึ้นครับ เพราะว่าเมืองต้นแล้วต้นไม้เพิ่นทรงสีตรงๆนี่
ตรง
น่ะเห็นบ่
หนึ่งละสองละ
หนึ่งแล้วครับสองแล้วเห็นบ่ นี่ นี่
มันแดงก็คังอยู่น้องกัน
นี่ รับประกันความแซ่บได้เลยครับปลานี่พี่น้อง
เสียแห้งอีนู่นกัน
รับประกันความแซ่บได้ น่ะ6-7 โตแล้วครับกล้วยนี่ใส่ละ
นี่
บ่ทันหมดครับ
นั่น
น่ะเห็นบ่ มันกันนะบ่ทันได้ปิดช็อตมันกันนะ
เบิดละมั้งเบิดพอดีมั้ง
น่ะ
<laughs>
จังซั่นว่า อันใดท้ายนี่แม่นโลดโดยเฉพาะขวยใดที่บ่ได้ท้ายนี่
หลาย
เป็น10ครับเรามีแตะกินูนแดงพร้อม
มันเถื่อ
หันขวยใดได้ท้ายนี่3 4ประมาณนั้น
พอปิดช็อตนี่พอ
เอาถมครับนี่ครับนี่ถมนี่บ่ได้หนักหนาบ่ได้ยากอีหยังเลย
ผม
ขอความร่วมมือกันอีกรอบครับผม นี่ครับ เห็นบ่ลงหมากเสียม3เทื่อครับนี่
แต่ละใหญ่ๆผ้าดองยางไปเท่าใดล่ะ
<laughs>
ก็อีนุ่นไปเต็มๆมือผ้าดองยางเหือนอยู่
นั่นนี่
นี่ลอยออกมานี่
ครับ
โผล่ออกมา
เราต้องสังเกตขี้ดินที่เราเคลียร์ขึ้นมานำเด้อพี่น้อง เพราะว่าลางเทื่อขี้นูนเพิ่นติดขึ้นมานำนะครับ ลางเทื่อเราก็เหลียวบ่เห็นอีหลีเด้นั่นเห็นบ่
นี่
นั่น3โตแล้วเห็นบ่ควย นี่ ช่วงเทศกาลนี่ก็อาจสิมีเสียงเพลงเข้ามานำเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นบ่ย่านหยังดอกย่านลิขสิทธิ์
แม่นครับ ย่านติดลิขสิทธิ์ครับทาง YouTube บ่เท่าใดครับ เพจนี่หนักหนาเอาการเลยล่ะ
โอ้ผู้ใดบ่ย่านแต่เฮาย่าน
แม่น
<laughs> มัน
ติดหลายคนแล้วครับณตอนนี้ติดหลายคนศิษย์พี่ใหญ่ก็หนักหนาเอาการอยู่ตอนนี้
อ้ายเสิร์ชก็จักเป็นจั่งใด
แม่น อ่ะมา
เออตัวนี้แม่
ตัวตรงๆคือเก่าครับ
ตัวใหญ่สั่ง
งามแห้ง
เอ้า
ครับได้แล้วครับพี่น้องนี่จีนูนแดง
งาม นี่เบิ่ง
นี่ครับ
ใส่น้ำไปเลย
นี่เขาต้องใส่น้ำไปเลยเพิ่นสิไต่จังซี่ล่ะครับพี่น้อง
แม่มันสิขี้ออก
เพิ่นก็สิขี้ออกแล้วก็ทำความสะอาดในตัวของเพิ่นเองจังซี่นะ นี่ครับ แบบนี้ดีที่สุดครับ นี่แนะนำให้เฮ็ดแบบนี้เด้อครับเด้อ
อย่าให้แต่ขวมอ่ะ
แม่นครับ อันความก็เก็บใส่แล้วก็หาน้ำมาเติมใส่ใหม่นะ นี่
โอ้
ปลาฟังนี่ดีอย่างหนึ่งครับ หูเปิดกะอยู่
อยู่
หูแบบใดกะอยู่ขอให้มีขวยครับ
แลนขึ้นแลนลงเล่นกลางคืน
แม่น
คอยคนก่อนลงเนาะ
นะครับนี่ตกโพงครับ
ไทย สิได้จักตัว
รุ่น
เดี๋ยว
ใส่ละ
สี่ตัวสี่
สี่โตครับ
สี่สี่สี่ เอา
เอาได้แล้วพี่น้องโตตรงๆใหญ่ๆเอาบ่เป็นหยังสภาพนี้ได้เบิดมา
โอ้ บ่เลย
เอ้ยครับ
อ่ะ เดี๋ยวพี่ละ
มานี่ครับของเฮาพอต้องฮู้ว่ารวมๆนี่เฮาเสาะข้างเลยพี่น้อง เสาะข้างนี่ครับเพิ่นก็สิเป็นดินคุยๆจังซี่
สามสี่
แม่นแท้ผมบ่ได้ถ่ายตอนนั้นเพิ่นดุดขี้ดินแหม
ห้า หก
ขี้ดินสิยุ่ยะยุ่ยะ
โอ้ยมือนี้มาแบบร้อยทายเอ็ด
เสียงเพลงหลายเอาโพดครับพี่น้องเสียงเพลงงั้นก็เสียวติดเหลืองติดแดงแน่จังซี่นะนั่นเหลืออยู่เหลืออยู่
เพราะว่าเสียงเพลงหลายโพด แปด
จักตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ปาดแบมืองามๆกันน่ะนั่นละนั่นละนั่นละแบมือข้างเดียว
โอ้ย โอ้ เอ้า
นี่ครับอีกพงครับนี่ เอาบ่ทันหมดว่าหันเท่าไร8บ่
จักเจ็ดให้แปดดอก
นะ นาน นี่ครับ อ่ะ3ตัว
นี่สิบ่ค่อยได้ถ่ายปานใดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเสียงเพลงตามสายหลายเอาโพด ถ่ายแวบๆแวบๆเท่าละนิดเท่าละหน่อยอ้ายเอามา นะโจกเอาก็ได้
ก็ว่าสิจกเอาอยู่ว่าหั่น
อุ้ยกระเด็นผงดงหัวขาด
นะมือหนักโพดเอาจับฟ้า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 
เนาะ เว้ากบเกลือนเว้ากบเกลือนเสียงเพลง
เอาห่วยระวังเด้อ ปวดตัวนี้นั่น
โอ้เขาประกาศรายชื่อผู้ทำบุญ โอ้ เปิดเพลงก็เปิดดุน เปิดจนว่า
เพลงกับเพลงต้นฉบับ10 เพลง
เปิ ด เป็นชั่วโมง กลัวสิได้มาถ่ายก็ตอนเห็นขวยละตู้
นะได้แล้วเห็นบ่ นี่
โอ้ยตัวนี้
โอ้ย
ท้องขาวจั่วเลย
คนเหลืองๆมันๆ ตัวเดียวเท่านั้น ห่วย สอบโอ้ยจีนุ่นแดงไง
เบิดเบิด
เบิดแล้ว หูละสองก็บ่เป็นหยังครับ ปุ่นขวยหนึ่ง นี่ ขวยใหญ่
สิเปิดเพลงเบาๆล่ะเขาว่า
เอา ผู้ใหญ่ประกาศแล้ว
<laughs>
สิเปิดเพลงเบาๆ เบาๆกับเขาไม่คือเก่าครับเอาเร็ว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 สองตัวสองตัว
พี่ มันจกบ่ได้
นะ
เออมันต้อง
ผมพยายามเบากบเสียงเพลงนี่นี่
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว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 เห็นแต่ดากเห็นแต่ดาก
เอาหนุ่มดากขึ้นมาโจกหูดากออกมาก็ได้นั่นน่ะ
จกบ่ได้จกบ่ขึ้นขึ้นตัวเดียว
ขึ้นมา
นี่
เอา
นี่ตัวนี้
นี่ตัวใหญ่ครับป๊าดตัวซ้ำนิ้วเลย สองตัวขึ้นแน่นอนครับกล้วยนี่
แล้ว
อ่ะหนึ่งแล้วครับพี่น้องอ่ะตัวที่สองมาแล้วครับพี่น้องหนึ่งสอง
หนึ่งก่อน โอ้ หลายโตโจกออกไปแล้วอ้าวนี่
บ่ได้ทายเลยครับพี่น้อง 10 กว่า
มาถ่ายตอนนี้ตอนเหลือ3ตัว นี่จะเพลงสุนารี <laughs> นี่ตัวใหญ่นี่
สวงวะเลย เสียงเพลงเพิ่นปิดแล้วครับ
พูดมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว
<laughs> พูดได้บักหลายว่ามันโอ้ย800พุ่นละ
อร่อยตัว
80 70 80ตัวพุ่นละครับเพลงเพิ่นจังปิดมานี่ อ๋อมานี่ได้ยาวเต็มที่แล้วครับอ่ะ นี่
ตรงขาว
นี่ครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ตัวใหญ่ตัวตรงดีเนาะ ใช่
ระวังขี้ดินฟงเขาตา เวลาโอ้โห
นั่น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  กินนู่นคังกับเสียเพื่อนอันนี้ไข่แน่นพี่น้อง
ข้าง
กินนู่นคังนี่ไข่นี่แน่นเต็มท้องเลยครับ
มันคักเลย
โถออกมา อันนี้อ่อน
ถุงขาวๆแข็งแต่มันบ่แม่นจีนูนแดงจีนูนคนละรุ่น จีนูนตายบ่นี่
บ่ตายบ่ตาย
ตายเพราะว่า
ตายแล้วถึกเสียมว่าหั่น แม่นบ่แม่นชิ้นส่วนโตว่าหั่นบ่ โอ้โตใหม่ครับโอ้ย
ขัง ไปแม่น
ขุดออกมา
แม่นบ่แม่น
ได้ยัง
ใส่หากใหม่ โอ้ยมุน
บ่หมุนน้ำหับติ
ปีกมุนแต่โตยังอันนี้อยู่
โอเคอยู่ ได้โตแล้วครับ ตัวที่สองครับ เอาตัวที่สาม
นั่นนั่นนั่น
ตกโพง
ขึ้นมาบ่เบิด
หมดยัง
ยัง ถืออยู่เล็บถืออยู่หักขึ้นไปนี่ โอ้ เฮ้ย
ขุดกว้างก็บ่ได้ครับหลุมนี่ หากไม้หลาย
ไปแล้วมัน
ใส่
พี่ พี่
ขึ้นมา
โอ้ย โอ้ย บ่ถึก บัดพ่อนี่ โอ้ บ่ทันเบิด
ของแถมครับ
อีหยังก้อนขี้ดินนี่อีนู่นเด้อหากไม้
โอ้ยว่ามันหมดแล้ว
ตัวผง
ครับ มื้อนี้บ่ค่อยได้นับดอกพี่น้องมันหลง นั่นนั่น นั่น
พี่ พี่ สิตกขึ้นมาน้ำขี้ดิน
พี่ขึ้นมาน้ำเสียมครับ
น้ำขี้ดิน นี่
นั่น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 
ห่วย
ป๊าดโต
โอ้ ควายนี่สงสัย20 กว่าตัว
บ่ว่าแล้ว ยิ่งซ้อไปยิ่งพ่อไหม
หมดแล้ว
เอาถม
ว่าแต่เบิดล่ะ
อุ้ย
พี่
สัมพ่อบ่ถมจักเทื่อ
เออ นี่ มีอีกบ่
มึงอีกกันนะ เอาเบิดแท้มานี่ครับ
สูขึ้น ดึงขึ้นมา
เอา
บัดบดสิตื่น เนาะ
อยู่ตื่นโพด ได้คือเก่านั่นแหละ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
ตัวมัน นี่ บัดยามถ่ายบ่เห็น บัดยามพี่ช็อตจังเห็น
มา เอามึง
เบิด เบิดเบิด
เบิดแล้วแม่นบ่ ผม
ที่นู่นครั้งนี่ ท้องแข็งไข่มันแห้ง
เฮ้อันนี้ท้องขาวจานพานเลย
ที่นู่นมุน นี่
คือใส่ล่ะ
ถือโตมันอยู่นี่แหละนี่ มันบ่ขึ้นมานี่ เอ้ย นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เสียมคนนี่แหละเพราะว่ามันเกาะมือนี่เบิ่งดีล่ะ รวยรวยอยู่
น้ำ
นี่ติด
บ่แม่นน้อยๆเด้นี่พี่น้อง
บ่แม่นน้อยๆแล้ว
หลายเด้นี่
เพราะว่าบ่ค่อยได้ถ่ายมื้อนี้ นี่ค่ะ
บ่หลุดละ300ตัว
เอา ไป ลุยต่ออีกสักพัก ดักเหลืองอุ้ยหุย มันเป็นตะหลายอยู่นะ
หลุมเก่านี่ขุดง่ายอยู่ครับพี่น้อง
มันหลวม มันกินโน่นก็มักลงคือกัน
แม่น เนาะ ขี้นูนแดงครับ
คังไม่ไข่ ใส่ถุงมือนี่จับยากยาก โอ้ย เป็นตะมันเนาะสาวเจ้ย เป็นตะมันอยู่ค่ะคันเห็นหลายๆนี่
นะ มันหลายมันตื่นกับมันเหรอครับพี่น้อง เห็นไหม ขี้นูนคังครับตัวนี้
โอ้ย หลุมมัน
โพงโพงโพง เฮ้ย
นี่ล่ะ ไม่เห็น
สองมือปุ่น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  เดี๋ยว
พี่
เดี๋ยวซอมืออีกพี่น้องคาดว่าบ่ทันเบิดครับ
นี่
นั่น นั่น เฮ้ย
ไม่
นี่วะ
จัก
เบิดแล้วครับเบิดแล้วก็ถมมัน
อุ้ยหลุมนี่ หนึ่งสอง
อุ้ยหลุมนี่ดินซุ่มๆดินทราย
สาม
สามตัวมีแต่กินนุ่นแดงใหญ่มากกว่าเลย คังมีบ่
สี่
อุ้ยแดงล้วน
ห้า
ๆอุ้ย
โอ้
อุ้ย ปาด
หกอยู่นี่
อุ้ย อุ้ยกินนุ่นแดงใหญ่
นี่แต่จีนุ่นใหญ่เลย
อุ้ย
ดินมันซุ่มแบบนี้เนี่ยนั่นยังมีอยู่
นั่นๆ
อันนี้คังมารวมน้ำเขา คังไม่ไข่นี่
อุ้ย
นี่
อุ้
เอ้ย
ย
อยู่ยังมีอยู่
ของแถมของแถมกินนุ่นคังครับ นี่
คุยไง
ขวยนี่ไงครับมีสิทธิ์หลายคือกันเด้นี่ ลุ้นกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็อู้ยอีกแล้ว
หนึ่ง อันนี้ อะไร สอง สาม อะไร สี่
ยี่
ห้า
ยี่
เบิดยัง โอ้ย
เอ๊ะเลยเห็นอยู่หยะอยู่หยะอยู่
หกเจ็ด ชุดคังไข่ เจ็ด
ลวงอีกแล้ว
แปด เก้า
<laughs> แม่นบ่
ให้อีหยังวะหนึ่ง ให้
อิหยังคือดังแขกโลด อิหยัง
บ่แม่นกองที่ดิน
อ่ะมา
10
โอ้กินนุ่นแดง
นี่
<laughs> โอ้มา
11 12
12 13
13
ว้า
14
14
15
15เออ เอา
อ้อมอกใหม่เลยนี่
16 17
ยัง
เนี่ย ก็เห็นจกเนาะ
เจ็ด
นั่น17ครับ
เออมาทันออก ค่ะ
เออ อีพอแต่ว่าเมื่อวานนี่23พุ่นเด้ล่ะ17ครับ หวยนี่ น่าคิดว่าสิเป็นสถิติของมื้อนี้ แต่ว่านี่ก็ใหญ่คือกันนะนี่ หลายครับขุดหมดมื้อยังค่ำก็ ยังมันอยู่นะ
มันบ่มีเวียกอื่น
แม่นหันบ่มีเวียกอื่นเดิ ท่านใดที่เพิ่นแบบว่าเพิ่นหามาขุดขาย มันครับขุดหมดมื้อได้เงินมื้อละ300-400พุ่นล่ะ
นี่หอนใบใหม่มันเอามากิน พี่น้องสิเห็นอีนวลนำติ อยู่ใกล้อะเถอะ เหือนแล้วค่ะพี่น้อง
ฮะ
ครับหิวข้าวแล้ว
ถอนทัพแล้วครับบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้วไปเดี๋ยวรอสรุปยอดครับ
เบิ่ง
อ่ะ
นี่มาเบิ่งของดองใหญ่ๆของ
สรุปยอดแล้ว
ใหญ่ๆของยายบวย
เมืองไทยอุดรกันนะ
ไทยอุดรเบิ่งไทยอุดรมาขุดกิน
อุดรได้บ่อุดรอุดร
อุดรบ่ได้ อันนี้ของพ่อดอง
ของผู้ใดเป็นของผู้ใด
อันนี้ของพ่อดองใหญ่ๆ
นะ
แมน
อันนี้ของพ่อบุญ
ของพ่อใหญ่บัว ของพ่อใหญ่บัวเขา
พ่อใหญ่บัว
แมนอันนี้ของอาโบลูกเขยใหญ่ๆเบิ่งผู้เดียวได้เนี่ยอาโบ
เถอะ
อันนี้ของ ใหญ่ๆ
แต่ของอันลา
ของไอ้ลาอุ้ยของใหญ่ๆก็ของลูกอีพ่ออีแม่แหม่
ปา ด
เบิ่ง
ก็เลยแต่ยายนั่นน่ะ
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งเสื้อผ้าอีก
ปาดเฮือนเดียวนี่ขายได้เป็นพันบ่นี่จังสมมุติว่าขายนี่
แม่นยังว่าเบิ่งอุ้ย
แต่ว่าบ่ให้ขายเด้อนี่เอาไปอุดร
เราจะไปอุดร
เอาไปอุดรแซ่บ
นี่ ของยายบวย นี่ของยายบวยอีพ่อยายบวยก็ใส่ย่อย นี่
เบิ่งของยายส่งเด้อจักหน่อยบัด
อู้นั่นยายส่งมาแล้วนะอันนี้ของสาวเจย
อันนี้ของเฮานี่ของเฮาก็สุดยอดคือกันแหละ
แดงจึงคืงงาม แมนเบิง
บ่แม่นได้บ่แม่นน้อยคือกันครับ
บ่แมนหน่อยค่าแต่เต็นน้ำเต็นหายของยายส่ง
ใส่ไปใส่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 มึงของยายส่งกันน่ะ อุ้ยหมันกว่าหมู่บ้าน
โอ้
โอ้
ยายได้หลาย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 
คันต้นมาออกมาเด้อ
จีนุ่น มีแต่แสบๆเลยจีนุ่น
แม่พอมาแต่เช้าเนี่ยมันสั่งไม่แดดหอนมัน
อย่าให้ยายแดงหูเด้อ
ถึง
ปาดมึงแน่พี่น้องว่าแม่นในบักแต่
เดี๋ยว
อย่าให้ยายแดงหู
ปลาแตก เดี๋ยวปลาแตก
ปาด
มาหลายอีดีได้นี่คันแม่นมา
โอ้ยก็บอกไปสั่นแหล่เดี๋ยวกับบ้านหัวหน้าก็มาเลยไปละค่ะพี่น้องมานกันสู่ผู้สู่คนพ่อได้กินได้อยากอยู่พ่อได้
เอา
ใส่ของเจ้า
ไปอุดรนำพุ่นแล้ว ลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปขุดจีนู่นมือนี้มานกันสู่ผู้สู่คนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่
วันนี้ไปน้ำเขา ไผเขาคุดแต่ละนี่เอง เดี๋ยว
ไปแล้วครับพี่น้อง
ะ
ใส่โกนอนเด้อ
สงกรานต์กับ ขับรถระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขมวลๆกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แตกสวดๆหมานกันทุกคน
เอามาคนเด็กเอา